ดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับหัวสิงโตของเด็กน้อยนะครับ เริ่มตั้งแต่ไซส์ S นะครับ ไซส์ S เนี่ย750 บาทนะครับ 750 บาทจะได้หัวพร้อมผ้าหางนะครับ เหมาะสำหรับเด็ก 2-3 ขวบนะครับ ถ้าเพิ่มกางเกงก็อีก 200 บาทนะฮะ อันนี้ 750 บาท ค่าจัดส่ง 100 บาทนะครับ อันนี้ขยับขึ้นมาอีกไซส์นะครับ เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมา เป็นไซส์ 10 นิ้วนะครับ เป็นไซส์ M อันนี้ 950 บาทนะฮะ หัว 10 นิ้วนะครับ ทุกอย่างนี้จะมีทั้งสีเหลือง สีแดง สีขาว สีส้มนะครับ หัวพร้อมผ้าหางนะครับ 950 บาท ถ้าเพิ่มกางเกงก็ 200 บาทนะฮะ กางเกง นี่นะครับ ส่วนอันนี้คือไซส์เดียวกันนะฮะ แต่จะขยับเวอร์ชันขึ้นมา อันนี้คือติดไฟตานะครับ หัวกระพริบตาได้ 1,200 บาทนะฮะ พร้อมผ้าหาง แต่สังเกตผ้าหางจะเป็นผ้าหางธรรมดานะครับ พร้อมกางเกง ถ้าเพิ่มกางเกงก็อีก 200 บาทนะครับ 1,200 บาท ถ้ารวมกางเกงด้วย เปิดไฟ รวมกางเกงด้วยอีก 200 บาทก็เป็น 1,400 บาทค่าจัดส่ง 100 บาทเป็น 1,500 บาทนะครับ ต่อไปอันนี้หัว นี่งานพิเศษนะฮะ อันนี้ 2,500 นะครับ เป็นหัว 10 นิ้วกระพริบตาได้ติดไฟตาติดไฟหน้าผากนะครับ พร้อมผ้าหางขนกางเกงขนนะครับ สังเกตนะฮะกางเกงจะไม่เหมือนกันนะฮะ มีกางเกงขนก็ผ้าหางขนนะครับ อันนี้ 2,500 บาทรวมจัดส่งนะครับ สนใจติดต่อได้